ก่อนอื่นเรามาเตรียมกลีบขนมปังกันก่อนนะคะ วิธีการทำกลีบขนมปังสวยๆบางคนใช้ปืนกาวใช้ถ้าใครมีปืนกาวก็ใช้ปืนกาวได้ ถ้าใครไม่มีปืนกาวก็ใช้กาวลาเท็กซ์ง่ายๆนะคะ วิธีการทำเตรียมขนมปังมานะคะ หลังจากได้ขนมปังมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดขนมปังตัดกลางแผ่นแบบนี้เลย อ่าพอตัดขนมปังกลางแผ่นอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้วิธีนะคะ ใช้วิธีเอากาวนะคะปืนเอากาวธรรมดานะคะกาวลาเท็กซ์กาวลาเท็กซ์ธรรมดานะคะ ทานิดนึง ทาแค่บริเวณตรงปลายตัวนี้ก็พอนะคะ ไม่ต้องทาเยอะเสร็จแล้วเราก็วางนะคะ วางลงกับพื้นแบบนี้ค่อยๆโค้งแล้วค่อยจับกลีบโค้ง นะคะค่อยๆจับกลีบโค้งแบบนี้นะคะ แล้วนำปลายมาบรรจบกัน นำปลายขนมปังมาบรรจบกันแบบนี้ พอหลังจากนำปลายขนมปังมาบรรจบกันอย่างนี้แต่แล้วเราทากาวใหม่ๆนะคะทาใหม่ๆมันอาจจะไม่ค่อยอยู่ เราก็ใช้ ที่หนีบผ้าไม้หนีบผ้านะคะ หนีบตรงนี้ไว้ อ่าหนีบบริเวณตรงนี้ไว้นะคะ ถ้าตรงนี้โค้งแล้วมันแตกเราก็ใช้ปืนใช้ใช้กาวนะคะ ขนมปังบางทีมันกรอบมันแตกได้เราก็ใช้กาวติดเอาไว้ นะคะ ติดไว้อย่าให้แตกลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางเอาไว้นะคะ วางไว้ให้ให้ให้ขนมปังบริเวณนี้แห้งให้กาวแห้งนะคะ เราก็วางไว้ โอเคนะคะ เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆนะคะ ตัดทำไปเรื่อยๆ ใช้กาวทา ทาไม่ต้องเยอะนะคะ ทากะว่าขนมปังทั้งสองข้างมันติดกัน เดี๋ยวแล้วเราก็วางกับพื้นนะคะ ค่อยๆโค้ง ค่อยๆจับตรงกลางโค้งชิดมาติดกัน พอติดกันอย่างนี้แต่แล้วใช้ไม้หนีบผ้านะคะ หนีบตัวนี้ไว้ นะคะ หนีบไว้แบบนี้นะคะวางไว้ อ่าวางไว้ให้เห็นนะคะ อันนี้ก็เช่นกัน ทากาว แล้วค่อยๆจับโค้ง จับตัวนี้ไว้นะคะ ค่อยๆโค้ง โค้งมาหากัน มาบรรจบกัน แล้วใช้ไม้หนีบเอาไว้ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พูดถึงการทำกลีบกระทงนะคะ นอกจากเราใช้กาวแล้ว กาว กาวลาเท็กซ์แบบนี้ ถ้าใครไม่ใช้กาวลาเท็กซ์ ถ้าใครมีปืนกาว คือมีปืนกาวลักษณะแบบนี้ ปืนกาวแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ วิธีการทำก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เราก็เตรียมนะคะ เตรียมขนมปังเรามา นะคะ แล้วเทคนิคเราจะสอนนิดนึง เวลาเราเราเราจะพับกลีบขนมปังถ้ามันพับยาก เราใช้มือบีบตรงนี้นะคะ บีบตรงนี้ให้มันนิ่มๆนิดนึงก็ได้ บีบตรงนี้ให้มันนิ่มๆนิดนึง แต่แล้วเราก็ใช้ปืนกาวนะคะ ค่อยๆทาตรงบริเวณนี้นะคะ พอทาปืนกาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆม้วน ค่อยๆม้วนขนมปังเข้าหากันนะคะ ค่อยๆม้วนแบบนี้ ประกบแบบนี้นะคะ ตรงนี้มันก็จะนิ่มๆจับแล้วก็อยู่แบบนี้เลยนะคะ พอเราทำเสร็จแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าใช้ปืนกาวมันก็จะแห้งเร็วนะคะ แห้งเร็วนิดนึง บางคนถามว่าถ้าติดปืนกาวปลากินได้ไหม ปลาก็กินได้ ขนมก็กินได้ เพราะว่าปืนกาวเราใช้นิดเดียวเราไม่ได้ใช้เยอะนะคะ ใช้แค่บางๆทำให้ขนมติดกัน แค่นี้เราก็ได้กลีบแล้ว ถ้าเรามีปืนกาวมันก็จะเสร็จเร็วขึ้น แต่ถ้าเราไม่มีปืนกาวนะคะ ก็ใช้วิธีของเราก็คือใช้วิธีทำเสร็จแล้วใช้ไม้หนีบเสื้อหนีบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ปลดออก ปลดออกมันก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นวิธีการทำทำได้สองวิธีนะคะ บางคนถ้าไม่ถนัดนะคะ บางคนถ้าไม่ถนัดก็ใช้ให้ใช้วิธีวางกับพื้นก่อน แล้วค่อยๆตะล่อมนะคะ ตะล่อมให้มันเป็นกลีบมาอย่างนี้ก่อนนะคะ ค่อยๆเป็นกลีบแบบนี้ พอตะล่อมให้มันเป็นกลีบแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จับรูปทรงกลีบนะคะ จับรูปทรงกลีบให้มันสวยๆแบบนี้ แล้วเราค่อยๆทาปืนกาวหรือทากาวทีหลังก็ได้ เพราะบางคนอาจจะไม่ถนัดในการบีบนะคะ เพราะนั้นวิธีการทำทำได้หลากหลายวิธี ค่อยๆบีบแบบนี้นะคะ เราก็จะเป็นกลีบ อันนี้ขนมปังจะไม่ค่อยแตกนะคะ ขนมปังก็จะเป็นกลีบสวย รูปทรงได้สวย นะคะ อันนี้เทคนิคการทำทำแบบง่ายๆนะคะ วิธีการทำขั้นตอนการทำเรามีเทคนิคดีๆมาฝาก ทำไมถึงต้องบีบตรงนี้ เพื่อบีบให้ขนมปังตรงนี้มันอ่อนๆ ให้อ่อนๆนิ่มๆ เวลาเวลาเราโค้งงอแบบนี้นะคะ เวลาเราโค้งงอมันจะได้ไม่นูนเกินไปนะคะ ขนมปังจะได้ไม่แตกนะคะ อ่า ค่อยๆทำแบบนี้นะคะ นี่คือกลีบวิธีการทำ อันนี้ทุกคนทำได้แล้วนะคะ ต่อไปอันนี้พอแห้งแล้วเราก็นำกลีบมาออก อ่า นำไม้ตัวหนีบออก อันนี้เราจะได้กลีบขนมแล้ว ต่อไปแล้วมาประกอบกระทงกัน กระทงนะคะ เราใช้จานนะคะ ใช้จาน เวลาทำนะคะ เราต้องเอากลีบขนมปังมาวางบนจานแบบนี้นะคะ วางบนจาน เราจะใช้กาวลาเทคทาก็ได้นะคะ เราจะใช้ปืนกาวก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ทาบริเวณนี้ ค่ะ ทา เสร็จแล้วเราก็วาง วางแปะแบบนี้นะคะ บางคนก็อาจจะใช้แป้งเปียกก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรามีมีอุปกรณ์นะคะ เราก็วาง วางไปเรื่อยๆ บางคนบอกมีปืนกาว อาจจะมีปืนกาวแล้วก็ใช้ปืนกาวนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีวัสดุอุปกรณ์อะไรเราก็ใช้ได้หมดเลย อันนี้เรามีอุปกรณ์ทุกอย่างเราก็ทำให้ท่านผู้ชมดูทุกๆอย่างเลยนะคะ ปืนกาวเราก็ทานิดเดียวแค่นี้เองนะคะ เราก็มาวาง วางแปะลงไป อ่า แค่นี้ก็อยู่แล้วนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆโดยรอบ นะคะ ในเวลาเราใช้ปืนกาวเราใช้แค่แค่จุดสองจุดแค่ตรงนี้แล้วเราก็วางนี่เลย อันนี้จะง่ายนะคะ ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะ ปลาทานได้ไม่ต้องกังวล เสร็จแล้วนะคะ กระทงขนมปังของเรา ต่อไปนะคะ เทียนนะคะ เราจะพันเทียนนะคะ เราก็นำขนมปังขนมปังมาแบบนี้เลยนะคะ ทาแบบนี้นะคะ เอาขนมปังมา เสร็จแล้วเอาเทียนนะคะ เอาเทียนมาวาง แล้วเราก็นำขนมปังมาห่อ ห่อพันเทียนเลย นะคะ เสร็จแล้วพอได้เทียนอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ได้ขนมปังอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ทากาว ทาตรงนี้นะคะ ทาโดยรอบ แล้วเราก็ปักลงไปเลย อ่าตอนนี้เทียนปักอยู่แล้วนะคะ หลังจากปักเทียนเสร็จแล้วต่อไปธูปนะคะ เอาธูปมาปักบ้าง เวลาเราพันเวลาเราพันธูปเราก็พันเหมือนกับเทียนที่เราทำให้ดูนะคะพอพันเสร็จแล้วตรงก้นนะคะ ตรงก้นเราก็บีบกาวนิดนึง อ่าบีบกาวนิดนึงนะคะเสร็จแล้วเราก็ปักลงไปเลย ปักลงไปคู่กับเทียน เอาขนมปังเราใช้ขนมปังยึดนะคะ ตอนนี้เทียนเราก็อยู่แล้วธูปเราก็อยู่แล้ว ต่อไปเราก็หาดอกไม้มาตกแต่งนะคะ เราจะให้ดอกอะไรก็ได้ ดอกเข็มก็ได้อะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้เรามีดอกเข็มนะคะ เราก็ดอกเข็มมาวาง เราไม่ต้องยึดอะไรมากนะคะ ดอกเข็มค่อยๆวางเฉยๆ ค่อยๆวางแซมลงไปนะคะ ถ้าดอกเล็กไม่สวยเราก็เอาดอกใหญ่ๆนะคะ ใส่ให้มันเป็นพุ่มที่สวย แค่นี้กระทงของเราก็เสร็จแล้วจ้า กระทงขนมปังแบบง่ายๆ
หลังจากดูคลิปการทำกระทงจากขนมปังแบบง่ายๆของเราแล้ว ลองไปทำตามอย่างดูนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยาก คือมีอุปกรณ์อะไรก็ทำนะคะ มีกาวลาเท็กซ์กับกาวลาเท็กซ์มีปืนกาวก็ใช้ปืนกาว อย่างที่เราสอนทั้งสองแบบนะคะทำแล้วก็ออกมาแบบนี้นะคะ ก็สวยงาม ลงทุนก็ไม่มาก ปลาก็กินได้ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะคะ ถ้าชอบวิธีการสอนของเราหรือเทคนิคการนำเสนอของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม หรือกดแชร์ส่งต่อๆกันนะจ๊ะ พบกับวิธีการทำกระทงกับเราในรูปแบบต่างๆ เกี่ยวกับขนมปังในครั้งต่อไปจ้า